โอ่งน้ำพุหรือโอ่งน้ำผุดที่ไม่ควรเอามาใช้ในบ้านเลยนะเพราะจะส่งผลเสียกับคนในบ้านอย่างแรกเป็นโอ่งน้ำพุที่ลักษณะมีคนมีเด็กมาแบกมันอยู่เหมือนในรูปแบบเนี้ยแล้วคุณเอามาตั้งเอาไว้มันก็ส่งผลทำให้ชีวิตของตัวคุณเองต้องลำบากคุณเห็นไหมรูปเนี่ยมันเป็นการแบกไว้อะแบกไว้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้คนในบ้านเนี่ยมีแต่ความเหนื่อยอยากได้อะไรก็ได้ยากลำบากเหมือนคุณต้องแบกภาระอยู่ตลอดเวลาบางคนอาจทำธุรกิจมีบริวารเยอะแยะมีลูกน้องเยอะแยะไอ้ตัวโอ่งน้ำพุแบบเนี้ย มันก็จะส่งผลทำให้บริวารคุณเนี่ยลูกน้องคุณจะรู้สึกทำอะไรก็ยากไปหมดคุยกับลูกค้าทำไมช่วงนี้มันยากจังเหนื่อยจังผลิตสินค้ามาทำไมสินค้าหลุด คิว ซี ตลอดทำไมมันไม่ผ่าน คิว ซี สักทีจะไปขายอะไรสักอย่างนึงเนี่ยก็เหมือนต้องพูดเยอะเหนื่อยกว่าปกติ นี่ไงแล้วสุดท้ายมันส่งผลอะไรมันก็ส่งผลทำให้เงินที่ขึ้นมาหาคุณเนี่ย มันได้ยากขึ้นแบบที่สองที่ห้ามตั้งเลยแบบนี้ก็คือน้ำผุดน้ำพุที่มีก้อนหินเนี่ยกดกระแสน้ำอยู่บางคนก็เรียกหินกลิ้งน้ำพุแบบเนี้ยมันจะส่งผลทำให้ยอดธุรกิจเริ่มนิ่ง แล้วก็ลดลงหรือเงินทองที่ได้มาจากที่เคยได้มาง่ายๆได้มาดีๆการเงินเริ่มหยุดชะงักการเงินเริ่มเสียอาจารย์เนี่ยไปตรวจฮวงจุ้ยให้ธุรกิจลูกศิษย์คนหนึ่งไปถึงก็เห็นแล้วเขามีแบบเนี่ยไอหินกลิ้งอย่างเงี้ยอยู่หน้าธุรกิจเขาเลยหน้าบ้านเขาที่ทำธุรกิจอาจารย์ก็บอกเนี่ยอย่างเงี้ยยกออกเชื่อไหมพอเขายกออกปุ๊บแล้วปรับฮวงจุ้ยภายในตามอาจารย์นะโอ้โหคือแบบยอดธุรกิจเขาเนี่ยกลับมาพลั่งพลูเขาบอกตั้งแต่ยกหินออกเนี่ยนะธุรกิจดีมากเงินเข้ามามีเงินไหลมาเทมาจนตอนนี้แบบโอ้โหธุรกิจเติบโตอย่าคิดว่าแค่ไอหินก้อนเดียวที่มันกลิ้งอยู่บนน้ำไม่มีผลนะคะมีผลมาก แล้วที่สำคัญมันมีผลกับสุขภาพด้วยเพราะหินกลิ้งตรงนี้ที่มันกดน้ำกระแสน้ำอยู่แบบนี้มันจะส่งผลทำให้คนในบ้านเนี่ยมีความเครียดปวดหัวหรือลักษณะอนาคตมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยช่วงบริเวณบนหัวถึงบ่าไหล่เนี่ยเพราะว่ามันเหมือนมันถูกกดอยู่แบบที่สามเลยน้ำพุแบบเนี้ยห้ามใช้มันจะมีรูรั่วอยู่รอบๆคือมันผุดขึ้นอ่ะหนึ่งดอกแต่ไอ้รอบๆเนี่ย รั่วออกมาแบบพรุนเลย อันเนี้ยเขาเรียกรายจ่ายรับมาหนึ่งจ่ายเป็นสิบ เข้าใจเนาะรับมาหนึ่ง แต่รายจ่ายเนี่ยเป็นสิบอย่างเลยรอบตัว อันนี้ไม่ดีนะคะอ่ะบ้านใครที่ซื้อมาแบบนี้ แก้ไขเปลี่ยนแปลงซะถามว่าแก้ยังไงล่ะก็ยกออกค่ะไม่เอาไม่ใช้ เนาะวิธีแก้มันง่ายแค่ยกออกย้ายออกไปหาแบบใหม่มาเปลี่ยนแทนมันง่ายค่ะนะคะคือถ้าตั้งเราไม่ดีไม่ต้องตั้งเลยดีกว่า